สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องเล่นทุกเกมนะครับวันนี้จะมาเล่นเกมใหม่ เกมที่เมื่อเอ่อวันที่ สิบสาม มกราเดือนนี้เลย เกมใหม่เลย และนี่คือเกมแนวน่ารักน่ารักนิดนึง แต่ก็เป็นแมวนะ น่ารักมาก น่ารักแบบถ้าใครอยากเล่นก็เล่นได้นะ อันนี้แบบแนวเอ่อให้ให้เอ่อแซนด์วิชหรือเปล่านะ ก็ก็แค่ให้ให้เอ่อพวกพวกแมวแมวแซนด์วิชแต่ละตัว ก็จะได้ตังค์แล้วก็จะแล้วก็อัพไปอีก แล้วก็จะได้เป็นร้านใหม่ด้วยโมเดลร้านใหม่นะ ทีนี้คือมันไม่มีสี่อย่าง เพิ่มเวลาแล้วก็มีลูกค้าเยอะ แล้วก็เพิ่มเอ่อบริการช่วยเหลือ ก็เอาไปเลย โอเค นี่ได้ตัวใหม่แล้ว ตัวบริการตัวใหม่ ตอนนี้มีสองตัวนะ นี้เราจะอัพไปเรื่อยๆ เป็นเลเวลเจ็ด เราจะไล่ทีละตัวทีละตัว เพราะมันเยอะมาก เพราะว่ามีแต่แซนด์วิชนี่แหละ ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ขายแต่แซนด์วิชบ้าหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ได้หนึ่งดาวเรียบร้อย แล้วก็เป็นโมเดลใหม่ เป็นสับสับสับอะไรสักอย่าง แล้วก็อัปเดตไปเรื่อยๆ แต่นี้ขอไม่อัปเดตก่อน ขอจะใช้เวลาเพิ่มขึ้น ให้มันเร็วขึ้น ถ้าทำโมเดลใหม่ก็ต้องให้ถึงยี่สิบห้าเปอร์ห้า ยี่สิบห้าเลเวล ก็รอลูกค้าเยอะๆมาก่อน ตัวนี้คือเยอะมาก ราคาแค่ยี่สิบสี่บาท อืม ขายดีจัง โอ้โห ขายดีอย่างนี้ แต่แม้แต่ละตัวรู้สึกว่าเดิมๆนะ ดูเห็นเห็นไหม เดิมๆทั้งนั้นเลย โอเค โอ้ไหนตรงไหน เออ นี่ไง โอเค เพิ่มเรียบร้อยแล้วก็เพิ่ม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 หมดแล้ว เพิ่มไม่ได้ เดี๋ยวตังค์หมด เดี๋ยวจน เพิ่มได้ไหม เดี๋ยวค่อยเพิ่มก่อน ให้ลูกค้ามาเยอะๆ อันนี้คือ โอ้ย ถึงยี่สิบห้า ถ้าจะถึงตรงนี้ก็อัปเกรดได้เป็นโมเดลร้านใหม่ จะได้สวยขึ้น ทีนี้ก็อัพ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  โอเค รอลูกค้าใหม่ อัพไปอีก อัพไปเรื่อยๆเป็นสองดาว แล้วก็จะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ จะเป็นโมเดลแมทไหนกันนะ อุ้ย ตอนนี้เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น เหมือนว่าอัปเดต เอ่อ อาหารใหม่ ตอนนี้ยี่สิบสี่แล้วนะ ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้แล้ว ใกล้ละ สองร้อยห้าสิบสี่บาท อืม โอ้ ได้แล้ว นี่ไง ขึ้นมาแล้ว แล้วก็โมเดลใหม่มาแล้ว อัปเดตไปเลย นี่ครับผม แล้วก็หาลูกค้าใหม่นะ วันนี้เป็นโดนัท โอเค โดนัท จัดไป แล้วก็มีฟรีคูณสองด้วย ถ้าอยากได้คูณสองก็ไปดูได้ตอนนี้ แต่รู้สึกว่าเกมนี้เป็นแนวเกมสบายๆ ไม่ต้องทำอะไรมาก แต่แค่อัปเกรดให้มันเฉยๆ แต่ก็สนุกอยู่นะ แก้เครียด ถ้าถามว่ามีเน็ตใช้เน็ตไหม อืม ก็ลองดู ไม่ก็ไม่ใช้ก็ได้มั้ง แต่ตอนนี้ใช้เน็ตอยู่ ก็มาลองเล่นดูได้นะ ถ้าอยากเล่น ตอนนี้ขายโดนัทไปเรื่อยๆ ขายขายราคานี่ดีจริงๆ อ่า หาบริการ สามสิบห้าบาท โอเค อู้ บริการสองคน อุ๊ย สามคนเลยเหรอ โอ้ ตอนนี้ อืม โอ้โห อ่ะ ห้าจุดสาม เอ แปลว่าพันหนึ่งมั้ง น่าจะพัน โอ้ แพงอยู่นะ ขออัพไอ้นี้ไปก่อน งั้นหา โอ้ มีกาแฟด้วย บริการกาแฟ โอเค อัปเกรดได้แล้ว อ่า บริการใหม่ แล้วก็เพิ่มเวลานิดนึง ให้ทำ ให้ทำเร็วขึ้น ผู้บริการมาแล้ว ไปเลยไอ้น้อง ทำงานซะ อืม นิ่งเฉยไม่ทำงาน ก็ทำงานแล้ว โอ้โห ครูดาวนานมาก น่าจะไม่ลีลาไม่รอช้า <laughs> สามสิบสี่บาทเอง โอ้ เพิ่มไปอีก เพิ่มไปเรื่อยๆ เอา เอาไปเลย โอเค งั้นผมขอลาไปก่อน ถ้าอยากให้เล่นเกมนี้อีก กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆมากมาย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย